แนวโน้มสงครามปี สองพันยี่สิบห้า สงครามไปต่อ รัสเซียยูเครนจะยังไม่เจรจา รัสเซียทุ่มงบเพิ่มแสนสี่หมื่นล้านดอลลาร์ทำสงครามปีต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์สงครามรัสเซียกันต่อเลยนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ วันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ท่านฟังครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนดูเหมือนว่าสงครามในปีหน้าเนี่ยครับแนวโน้มนั้นสงครามนั้นมันจะยังคงดำเนินการต่อไปในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะว่าหากว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนี่นะครับไม่เต็มใจที่จะเจรจามันก็ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงต่างๆได้ยูเครนนั้นยังคงต้องต่อสู้ดิ้นรนต่อไปและก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้ในปี สองพันยี่สิบห้า ในขณะที่รัสเซียนี่นะครับก็พยายามที่จะยึดพื้นที่เพิ่มเติมให้ได้ยึดพื้นที่ดินแดนให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะทางด้านตะวันออกนี่แหละครับซึ่งขณะเดียวกันยูเครนนั้นดูเหมือนว่าความช่วยเหลือจากทางฝั่งตะวันตกนี่แหละครับมันอาจจะต้องลดลงรวมถึงอเมริกาด้วยนะครับจากการมาของทรัมป์เพราะฉะนั้นสถานการณ์สงครามถ้าเผื่อมันเกิดขึ้นในปีหน้านี่นะครับหลายฝ่ายจึงมองว่าความเป็นไปได้ในการยุติสงครามในช่วงครึ่งปีแรกนี่แหละครับมันคงยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่าทั้งรัสเซียทั้ง ยูเครนนี่แหละครับก็ยังต้องทำสงครามชิงความได้เปรียบกันต่อไปสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี่แหละครับดูเหมือนว่ารัสเซียจะมีความได้เปรียบทางฝั่งของยูเครนเพราะนั้นการที่รัสเซียยังมีความได้เปรียบในการยึดพื้นที่โดยการถาโถมกำลังเข้าไปเป็นจำนวนมากนี่แหละครับหวังที่จะยึดพื้นที่ในภูมิภาคด้านตะวันออกให้ได้มากที่สุดนี่แหละครับถ้าเผื่อการเจรจาของการมาของทรัมป์ขณะเดียวกันเซเลนสกี้ก็มองเห็นความเพลี่ยงพล้ำของตัวเองเพราะนั้นในสถานการณ์ปัจจุบันเพราะนั้นเซเลนสกี้ก็เลยต้องแสดงท่าทีที่ดูเหมือนว่าอ่อนลงในการเจรจาเซเลนสกี้มีการกล่าวเอาไว้เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี่แหละครับเซเลกินเซเลนสกี้บอกว่าการเจรจาเกิดขึ้นนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเผื่อนาโต้นั้นรับยูเครนรับดินแดนยูเครนเข้าไปในเป็นสมาชิกนาโต้การที่ นาโต้นี่แหละครับจะรับยูเครนเป็นสมาชิกนาโต้นี่นะครับเพื่อค้ำประกันในการที่ไม่ให้รัสเซียยึดดินแดนของยูเครนเพิ่มเติมเซเลนสกี้บอกว่าดินแดนที่รัสเซียยึดไปเนี่ยนะครับในการเจรจานั้นอาจจะมีการผ่อนปลนในเรื่องของการยกดินแดนให้ซึ่งถือว่าเป็นการอ่อนข้อลงครั้งแรกของเซเลนสกี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขายืนการนะครับว่าจะไม่ยอมเสียดินแดนขณะเดียวกันทางฝั่งของปูตินก็แสดงความชัดเจนแล้วนะครับว่าดินแดนที่ผนวกไปแล้วนั้นจะต้องตกเป็นของรัสเซียเพราะนั้นตอนนี้ดูเหมือนว่าในเรื่องของดินแดนนี่แหละครับมันมองเห็นความสอดคล้องในการเจรจากันมากขึ้นแต่ในส่วนอื่นๆนี่แหละครับดูเหมือนว่ามันยังคง ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ในเรื่องของการเจรจายกเว้นในเรื่องของดินแดน ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์สงครามในปี สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับที่มันกำลังจะก้าวย่างเข้ามานี่นะครับจากที่ทั้งสองฝ่ายนี่แหละครับมองเห็นความได้เปรียบเสียเปรียบของตนเองปูตินนั้นมองเห็นความได้เปรียบของตัวเองที่สามารถยึดดินแดนยูเครนเพิ่มเติมได้ขณะที่เซเลนสกี้นี่นะครับมองเห็นความเสียเปรียบของการมาของทรัมป์นี่แหละครับมองเห็นชัดเจนขณะเดียวกันขีปนาวุธข้ามพิสัยกลางโอเลสนิกที่ยิงเข้ามาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับมันยิ่งมองเห็นความเสียเปรียบของยูเครนมากขึ้นเพราะฉะนั้นข่าวการที่ปูตินจะใช้ขีปนาวุธโอเลสนิกโจมตีเข้าไปในทำเนียบประธานาธิบดีเซเลนสกี้นี่แหละครับมันจึงออกมามีข่าวหนาหูมากขึ้นแม้ว่าความยากมันนั้นอาจจะเกิดขึ้นยากสักหน่อยถ้าเผื่อจะมีการโจมตีแต่ไม่ใช่ว่ามันเหตุการณ์ที่มันดำรงอยู่มันจะไม่สามารถพัฒนาไปได้เพราะนั้นการโจมตีที่เกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี่แหละครับเซเลนสกี้ก็มองเห็นความเสียเปรียบของตัวเองในเรื่องของอาจจะกลายเป็นเป้าหมายการโจมตีจากขีปนาวุธโอลิสนิกของทางฝั่ง รัสเซียเองเพราะนั้นการเจรจาที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับเซเลนสกี้ก็เลยต้องมีการอ่อนข้อในเรื่องของดินแดนเพิ่มมากขึ้นในการที่จะเจรจาแต่ดูเหมือนว่า ปูตินตอนนี้มีความได้เปรียบเห็นความได้เปรียบนี่แหละครับเพราะนั้นสถานการณ์ของรัสเซียนั้นถ้าเผื่อจะมีการเจรจาเกิดขึ้นนี่แหละครับก็ต้องดึงธงให้ได้เปรียบมากที่สุดในเรื่องของ พื้นที่การยึดครองในการเจรจาเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันดำรงอยู่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นี่ครับตามแผนของปูตินแผน ยี่สิบ ปีของเขาที่จะมีการผนวกดินแดน ยูเครนให้ได้นี่นะครับโดยจะมีการแบ่งพื้นที่ยูเครนออกเป็นสามส่วนส่วนแรกก็คือส่วนที่อยู่กับติดรัสเซียนั้นปูตินบอกว่าจะผนวกเป็นดินแดนของ รัสเซียเองส่วนที่สองอยู่ตรงกลางนี่นะครับปูตินบอกว่าจะสร้างรัฐกันชนขึ้นมาโดยอาจให้ตัวแทนหรือว่ารัฐบาลเงาของรัสเซียเป็นผู้ ปกครองในดินแดนแถบนี้ขณะที่ด้านติดกับโซนยุโรปเนี่ยนะครับอาจจะต้องยกให้พื้นที่เป็นของโปแลนด์ฮังการีหรือว่าโรมาเนียเรียกได้ว่าถ้าเผื่อยึดครองตามแผน ยี่สิบ ปีของปูตินได้เนี่ยนะครับก็จะแบ่งยูเครนออกเป็นสามส่วนเรียกได้ว่าประเทศยูเครนนี่แหละครับอาจจะต้องล่มสลายไปในพริบตาถ้าเผื่อสถานการณ์นั้นมันเกิดขึ้นจริงสิ่งเหล่านี้นี่แหละครับมันสร้างความกังวลให้กับเซเลนสกี้เพราะนั้นความกังวลว่า ยูเครนมันจะล่มสลายไป วัฒนธรรมต่างๆของยูเครนนี่แหละครับมันอาจจะล่มสลายไปเพราะนั้นเซเลนสกี้ก็เลยต้องห้ามตัวเองไม่ให้เจรจากับปูตินตั้งแต่เดือนตุลาคมแต่ดูเหมือนว่าความเป็นไปได้ที่มันเกิดขึ้นในเดือนนี้นี่นะครับมันจะมีความชัดเจนมากขึ้นแม้ว่าเขานั้นจะห่วงในเรื่องของภาษาวัฒนธรรมของยูเครนหากว่าประชาชนของชาวยูเครนนี่แหละครับอาจจะต้องตกเป็น ประเทศที่ล่มสลายไปจากการมาของรัสเซียครั้งนี้ตามแผนของเขา นี่จึงเป็นส่วนสำคัญนี่แหละครับที่จะทำให้การเจรจาหรือว่าสงครามในที่มันดำเนินการอยู่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับมันอาจจะไม่ยุติลงเพราะว่าหลายฝ่ายตอนนี้มองเห็นแล้วนะครับว่าถ้าเผื่อ ยูเครนนี่แหละครับล่มสลายไปแล้วนะครับ ประเทศชาติภาษาวัฒนธรรมของยูเครนมันล่มสลายไปด้วยเพราะนั้นมันจึงกลายเป็นเหตุผลว่าในช่วงต้นครึ่งปีแรกปี สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับสงครามนั้นมันก็คงยังดำเนินการต่อไปสิ่งสำคัญที่ดูเหมือนว่ารัสเซียนั้นจะยังทุ่มกำลังในการยึดครองดินแดนของยูเครนต่อไปนั่นก็คือการที่รัสเซียนี่นะครับจัดสรรงบประมาณปี สองพันยี่สิบห้า จำนวนถึง ร้อย หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่าเป็นการเพิ่มขึ้นงบประมาณทางทหารที่มากที่สุดปีหนึ่งเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากงบประมาณทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่ามันงบประมาณที่เพิ่มขึ้นนี่แหละครับมองเห็นแล้วนะครับว่ารัสเซียนั้นจะยังทุ่มกำลังหวังยึดยูเครนให้ได้ในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะนั้นเป้าหมายในปี สองพันยี่สิบห้า จากการทุ่มงบประมาณ อย่างเป็นจำนวนมากเลยครับมันจึงทำให้สถานการณ์สงครามในปี สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับดูเหมือนว่าจะยังไม่ลดลง เพราะนั้นการโจมตีของรัสเซียในปี สองพันยี่สิบห้า นี่นะครับก็จะพยายามโจมตีในบริเวณภาคใต้รวมถึงตะวันออกของยูเครนนี่นะครับโดยอาจจะใช้ฤดูหนาวนี่นะครับเป็นช่วงเติมเสบียงและก็จะกลับมาโจมตีภูมิภาคดินแดนต่างๆเหล่านี้อีกครั้งในฤดูใบไม้ผลิต่อไปเพื่อยึดดินแดนเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะที่โดเนตนี่เลยครับซาโปริเซียเคอร์ซอนรวมถึงภูมิภาคคาคีฟนี่เลยครับจะกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีเพิ่มขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิต่อไปขณะเดียวกันนี่นะครับเขายังคาดหวังที่จะโจมตีทางอากาศและก็จรวดนี่เลยครับใส่ ยูเครนมากขึ้นโดยมีเป้าหมายเพื่อหยุดโครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญของยูเครนโดยเฉพาะภาคพลังงานที่กำลังก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวนี่แหละครับเพราะนั้นปฏิบัติการโจมตีของรัสเซียที่เกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวนี่แหละครับเราจึงมองเห็นนะครับว่ารัสเซียมุ่งโจมตีในเรื่องของพลังงานอย่างหนัก ยูเครนนี่แหละครับก็ยังมุ่งเน้นในการป้องกันตัวเองไม่ให้กองกำลังของรัสเซียลุกคืบเข้าไปโดยเฉพาะทางด้านตะวันออกนี่แหละครับและก็ทางใต้ขณะที่มอสโกนี่แหละครับก็จะพยายามใช้ประโยชน์จากความเหนือกว่าในด้านของกำลังพลและความได้เปรียบของโดรนนี่แหละครับแล้วก็เรื่องของกระสุนปืนใหญ่เรื่องของจรวดเพื่อเอาชนะระบบป้องกันของยูเครนให้ได้ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงฤดูหนาวนี่แหละครับซึ่งมันกำลังดำเนินการสู้รบอย่าง เข้มข้นเหมือนกันท่านผู้ฟังครับกองทัพรัสเซียมีแนวโน้มที่จะยึดครองพื้นที่เหลือของภูมิภาคโดเนตและค่อยๆลุกคืบไปทางตอนใต้ของประเทศแต่จะไม่สามารถยึดครองดินแดนได้มากนักในปีหน้าเนื่องจากว่าไม่สามารถรักษาอัตราการลุกที่เข้มข้นนี้ไว้ได้เมื่อเผชิญกับการต่อต้านอย่างรุนแรงของยูเครนและไม่สามารถทำอะไรได้ตลอดทั้งปี เนื่องจากว่าความช่วยเหลือทางด้านทหารจากสหรัฐที่อาจลดน้อยลงยูเครนจึงต้องเน้นที่การเพิ่มค่าใช้จ่ายด้านการทหารในประเทศแทนที่จะไปใช้จ่ายด้านอื่นๆในขณะเดียวกันก็ไม่สามารถจัดหากำลังพลเพียงพอเพื่ออุดช่องว่างในพื้นที่แนวหน้าที่สำคัญได้การรับประกันการผลิตทางทหารในประเทศและการได้รับความช่วยเหลือด้านการทหารจากสหรัฐและประเทศสมาชิกยุโรปที่เหลืออยู่อาจทำให้ยูเครนชะลอความก้าวหน้าของรัสเซียในภาคตะวันออกและภาคใต้ในปีหน้าได้เพราะว่าการพ่ายแพ้ของยูเครนจะเป็นการโจมตีที่ร้ายแรงต่อตะวันตกและเป็นชัยชนะของเครมลินที่เป็นศัตรูและเผด็จการซึ่งพยายามบ่อนทำลายความมั่นคงของยุโรปและโลกด้วยวิธีการทุกวิธีการที่ทำอยู่ในปัจจุบันท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ในปีหน้านี่แหละครับเราจึงมองเห็นแล้วนะครับว่าในช่วงต้นปีแรกนี่เลยครับครึ่งปีแรกนั้นสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนนั้นยังคงดำเนินการต่อไปแม้ว่าการมาของทรัมป์นี่เลยครับจะพยายามทำให้สงครามมันยุติลงแต่ในเรื่องของงบประมาณที่ทั้งรัสเซียและก็ยูเครนดูเหมือนว่ามีการทุ่มงบประมาณในเรื่องของกลาโหมมากขึ้นนี่เลยครับมันก็แสดงให้เห็นนี่แหละครับว่าสงครามที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งปีแรกนี่เลยครับมันก็คงยังดำเนินการต่อไปแม้ว่าทรัมป์จะพยายามที่จะยุติสงครามมากเท่าไหร่ก็ตาม
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ